สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
หลังจากเราเก็บกระบกนะครับมาจากทุ่งนานะครับ วันนี้เราก็ เดี๋ยวเราผ่าด้วยกันครับ โดยมีทีมงานนะครับ มีน้องชมพู่
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ น้องจุ๊บแจง
สวัสดีค่ะ
มามามา
อ๋อมี
นี่นะครับที่เราได้มาจากทุ่งนาจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาลุยกัน จะล้างไหมเนี่ย
ไม่ต้องล้าง
ล้างไหมล่ะดินมันเยอะไปไหม
เขาล้างไหมปกติ
ก็น่าจะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่ล้าง
ล้างไม่ล้าง
อ่า นี่นะครับ วิธีการผ่า ต้องต้องดูร่องมันด้วยนะครับ วิธีการผ่า มีอุปกรณ์เราก็มีนี่ครับไม้ท่อนนะครับ แล้วก็มีโต้นะครับ
เราต้องไป
เดี๋ยวว่ามาดูกันว่าผ่าจะเป็นยังไง นี่
<laughs>
ได้แล้ว
ผ่าอย่างนี้เหรอ
ผ่าอย่างนี้เน่าหรือเปล่าโอ้ย
เนา
อุ้ย
เน่าครับ
กินได้อยู่บ่
ไม่ได้นี่ไม่ได้
ต้องเอาดี
ลุ้นกัน
ผลไม้ท้องถิ่นนะครับ อ่าใกล้ๆอย่าไปใกล้มีดนะ
ๆโอ้ยระระวังมือเลย
ถอยถอยระวังมือด้วย
มาลุ้นกัน
ว้ายอันที่สองก็เน่าอีกครับ
จะได้กินไหมเนี่ย
แต่ได้กินได้เนี่ยโอ้ยพาเก็บบกบกเน่ามาแบบนี้ <laughs> ดูดูดูอืม
ก็ลุงบอกให้เก็บไง
อืม อืม
เดี๋ยวก็ได้กิน
เดี๋ยวก็ได้กินนะ
ก็ลุงบอกให้เก็บไง
อืมก็ลุงบอกให้เก็บไปอ้าว
มันคงจะอยู่หลายปีแล้ว
น่าจะสาม
นี่ก็เน่าดูโอ้ย
เจ็ด
ไม่ไม่หมายถึงเราเก็บมากี่ต้น
เจ็ด เจ็ด
อืม
เจ็ด
อ๋อเราไปเก็บตั้งเจ็ดต้นเลยเหรออันนั้นนับหรือเปล่าคะ
นี่นี่ก็เน่านะคาดว่าเน่า
สงสัยต้องเอาลูกใหม่ๆมั้ง
โอ้ยนี่ลูกก็ตั้งแต่ปีใดนี่
<laughs> เขาว่ามันหลายปีแล้วเหรอนี่
เออมัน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 เน่ามันมันอยู่ในทุ่งนาเออลูกใหม่ๆอย่างเงี้ย
<laughs> ต้องลองลูกใหม่เลย
อืม
ไม่หรอก
ว้าย <laughs> ดูดูดูเปลือกครับโอ้
เน่ามาเยอะ
ไม่
ย
มาก
ผ่านนะนี่
ไม่ผ่านไม่ผ่าน เด็กๆนั่นแหละ
เอาไม่เกี่ยวกับหนู
ไม่เกี่ยวกับหนูเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะว่าลุงสั่งให้เก็บไง
อันนี้น่าจะได้นะ
จะได้กินสักเม็ดไหม
เว้ย
<laughs>
เนี่ยเอาใหม่ๆอ่ะ
ไม่ได้กินแล้วเนี่ยใช่
โอ้ยเน่าเน่า
ไม่ระวังนะ
อ่ะลองเลย โอ้อันนี้ของสดแน่นอน
สดหรือเปล่า
มันต้องมันต้องเอาใหม่
มันต้องนี่ครับต้องมีวิธีการผ่านะครับต้องมีเทคนิคนี่ต้องต้องต้องขอออกมันก็แห้งแล้วนะแต่ว่ามันแค่ยังไม่กระเทาะออกหมด
ๆอืม
นะครับ
น่าจะเหนียวน่าดู
เดี๋ยว
แข็งจัง
อืม
โอ้
ผ่ายากแท้
ตายแล้วไม่ชำนาญแต่ว่ามันยังแข็งอยู่เนาะ
ไม่
เอาละครับเอาใจช่วยนะครับ
เคยกินอยู่ตรงนั้นแล้ว
อืม
เพราะว่าซื้อกินง่ายกว่า
<laughs> ซื้อกินไม่มีดิ ซื้อกินก็ไม่มี
อันนั้นเห็นมัน
จี้
มัน
แกะยากจัง
เดี๋ยวเด้อ
มัน
เสียว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อันนี้ลูกมันสดแหละมันก็เลยขึ้นยาก
ได้ไหมเนี่ย
รูปใส่นี่
โอ
โอ้
้
ย
กำลังใจมาเพียบเลยพอเจอลูกดีนะครับนี่
อย่างเงี้ยแสดงว่าลูกต้องเป็นลูกอย่างนี้ถึงจะกินได้เนาะ
จะกินได้
ใช่ค่ะ
ก็เอาเอาหัวเอาหัวนี่
ต้องเป็นลูกใหม่
แทะแทะนะครับ โอ้ยแทะขนาดแทะยังไม่รอดเลยครับ
มันต้องชำนาญที่สุดแล้วล่ะ
ๆอืม
ปกติแบบเนี่ยเห็นตรงนั้นอยู่
มันมันดิบ
ไม่ตรงหน้า
ที่เขาบอกว่าเขาต้องเอาไปคั่วก่อนนะมั้ง
กระบอกนี้มีประโยชน์นะครับมี มีประโยชน์นะครับช่วยบำรุงไขข้อนะครับ จะมีไขมัน
อยากกินเลยเหรอ
อยากกินแล้วอันนี้ได้นะครับ แต่นี่ก็เกือบไปเหมือนกันเกือบเน่านะครับนี่เขาจะถ้าบางคนก็เอาคั่วเนาะแต่เราจะกินสุกเลย
เอาให้เด็กๆชิมไปก่อนคนละอันนี้
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงให้มันได้เยอะก่อน อืม
<laughs> อดใจไม่ไหวแล้ว
โอ้ยอย่างนี้ก็ยังโอ้กำลังใจมาแล้ว เวลาผ่าไปประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับได้แค่นี้ครับ <laughs> ฝีมือของผม อืมนี่นะครับอุปกรณ์การผ่าเดี๋ยวเราจะชิมกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงกระบอกนี่ก็มีคุณค่าทางอาหารนะครับ แต่ก่อนก็ไม่มีค่อยมีผลไม้นะครับเด็กบ้านนอกคอกนาอย่างผมก็จะเก็บมากินว่ามีอาผลไม้แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับมีกระบอกมีลูกว่ามีเล็บแมว ถือว่าเป็นผลไม้ที่ เด็กๆตอนเป็นเด็กกินแล้วอร่อยมากครับแต่รสชาติเดี๋ยวนี้ก็จะอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ต้องมาลองชิมกันดูครับนี่ครับ
เดี๋ยวจะเพิ่ง
สายชิมของเรามาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับ อันนี้ถ้าเกิดให้ดีต้องเอาไปคั่วนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะกินเราจะกินดิบเลยนะครับหลังจากผ่าออกมาจากเก็บมาจากต้นแล้วก็ผ่าเลยนะครับลำบากครับกว่าจะเก็บมาแล้วก็มาผ่า
กินกินได้เลยเหรอ
กินทั้งเปลือกเลย
กินได้เลยกินได้เลย จุ๊บแจงกินทั้งเปลือกเลยเหรอ เป็นยังไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยมันเป็นรสรสชาติเป็นยังไง
มันหวาน
มันมัน หวานหวาน
อืม มันมันหวานๆนะครับเด็กๆบอก อ่าเฟื่องชิมแล้วเป็นยังไงครับ
มันก็มัน
กับคั่วกับคั่วกับ อันนี้มันจะต่างกันยังไง
ๆแต่คั่วมันจะหอมกว่านะ
มันจะหอมกว่าเนาะแต่นี้มันก็จะมันได้มันกว่า
อืม อันนี้มันอย่างเดียว
ได้มันอย่างเดียวมันมันขมขม
ถ้ามันติดเปลือกมันก็จะขมหน่อย
ใช่ใช่จะขมหน่อย
ขมแต่ไม่เป็นไรก็อร่อย
ๆอันนี้มันเลยอ่ะ
อร่อยอืม
ลองแกะบ้าง
อ่าแป๊บเดียวก็หมดจานแล้วนะครับนี่ครับเด็กๆมีความสุขนะครับเราจะกินแต่ตรงขาวๆมันนะครับนี่ขาวๆอย่างเงี้ย นี่กินแบบว่าแบบดิบ
เอาคั่วมันจะหอมกว่านะ
มันจะหอมมันจะเปลือกมันจะกระเทาะกว่าเปลือกแดงๆเนี่ยมันก็กระเทาะออกเลย
อืม อันนี้มันแกะยากๆหน่อยๆ
มันแกะยากหน่อยเขากินทั้งเปลือกเลย
<laughs> เราก็แกะไม่ค่อยออก
อืม มันแล้วก็ติดขมนิดๆแล้วกินทั้งเปลือก หอมเลยนะ
ค่ะ
อร่อยครับ
มันหอมด้วยเหรอ
นี่แหละ หอมหอมกลิ่นมันสดๆเนี่ยหอม
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดไปคั่วมันก็จะชูกว่านี้หน่อย แต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วความมัน
อืม มันมันอยู่
อ่ะเป็นผลไม้ในทุ่งนานะครับ ที่เก็บกันมานะครับ
ครับของธรรมชาติ
อร่อยดี มีคุณค่าทางอาหารด้วยครับ ขอบคุณที่มาชิมกระบกด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนิคมออนทัวร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะแก่ก็จะดีอยู่
อืม กินได้เลย
มันแก่ <laughs> มัน
แก่แล้วมันจะลำบาก
มันแก่ไม่ออกอ่ะ
กว่าจะได้ผ่า เพื่อนเคยกินไหมดิบๆอย่างนี้
ไม่เคยกิน
เคยต้นมันก็ไม่เคยเห็น
เคยกินแต่แบบคั่ว
ต้นกระบกก็ไม่เคยเห็น
ไม่เคย
อ๋อ